วัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมนะคะ
สวัสดีครับก่อน ครับก่อนเร็ว
วันนี้ก็พามาเยี่ยมพี่สามหนุ่มของเรานะคะ
ครับก่อนพี่หนุ่ม
โอ้หนุ่ม
ครับก่อน
เดี๋ยวคุณแม่จะให้รางวัลนะคะ ให้เป็นต้นอ้อยเดี๋ยววันที่ สิบเอ็ด สิบสองนะคะ พี่หนุ่มก็จะได้ออกงานแล้วนะคะ ก็คิดว่าออกได้งานออกงานนี้เสร็จแล้วก็จะมีงานบวชอื่นๆตามมาด้วยนะคะ ก็อยากจะขัดขี้ไคลให้พี่หนุ่มอยู่นะคะ จะได้หล่อๆเหมือนกับเมื่อก่อนนะคะ แต่ ก็ลองขัดดูแล้วก็ยังไม่ออกหมดนะคะ ก็คงต้องเอาไปมัดไว้ในใกล้ๆสระน้ำแล้วก็ ไว้ใกล้ๆต้นไม้ด้วยนะคะ เขาจะได้ถูตัวนะคะ แต่คงต้องรอคุณน้ากลับมานะคะ ถ้าให้คุณปูเกตพาไปก็คุณปูเกตไม่กล้าแน่นอนนะคะ
คุณน้าบอก
ก็เคยถามแกแล้วนะคะ
ขอเวลาอีกสองเดือน <laughs> เพราะว่างวดรถ
เวลาอีกสองเดือน
จะหมดงวดรถแล้ว
อ๋อ จะสู้ให้หมด งวดรถแล้วก็กลับมาใช่ไหมคะ
ก็ถ้าอีกสองเดือนยังไม่หมดแต่ว่าเหลือน้อยก็ น่าจะมาหาแถวบ้านเราได้
อ๋อค่ะ นี่ก็จุดควันนะคะ ไล่ยุงให้กับสามหนุ่มด้วยนะคะ ก็มีข่าวดีจะมาแจ้งนะคะ ก็คือพี่คำน้อยนะคะ จะได้ออกไปนอนแบบไม่ต้องใช้สายพานในการพยุงตัวแล้วนะคะ ก็ วันที่เจ็ดที่ใกล้จะถึงนี้นะคะ ก็ไปปรึกษากับคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะคะ อืมกำลังจะเอาพี่คำน้อยเข้าคอกนะคะ
เกตบอกว่าจะพาไปนอนตอนเช้าเลยจะพาไปตั้งแต่ตอนเช้าเลย
แต่คุณแม่ก็กังวลนะคะ กังวลว่าจะลุกไม่ได้นะคะ แต่ดูจากอาการในจากวันนั้นนะคะ ที่หลุดออกมาแล้วทำร้ายต้นกล้วยนะคะ ของทางบิ๊กซีนะคะ น่าจะ แข็งแรงดีแล้วนะคะ สะเดาะโซ่ออกมาได้นะคะ ภูเก็ตบอกว่าใส่สเกิลนะคะ ตัวเล็กเกินไปนะคะ ตัวเล็กก็เลยทำให้พี่คำน้อยนะคะหลุดออกมาได้
นี่ดูจากหลุมก็รู้นี่นี่มีแรงแล้วนี่ขุดหลุมนี่
โอ้หลุม ลึกแล้วนะคะหลุม เห็น เงียบๆอย่างนี้ค่ะ เป็นคนป่วยอย่างนี้แต่ว่าแรงเยอะนะคะ แรงเยอะแล้วก็ร้ายไม่เบานะคะ ขี้ดื้อนะคะ ลูกชายหลาของคุณแม่ก็ตกมันนะคะ พี่โก้
ถามภูเก็ตดูให้หรือยัง
พี่โก้หายตกมันยังคะ ยัง
ยิ่งแรงกว่าเก่าอีก
แสดงว่าครั้งนี้ยาวจริงๆนะคะ
เขาไม่ทำใส่คนนะ แรงออกลืมเลยโก้ เยอะด้วยงุน น้ององุ่น พี่โก้เราชุดนี้สงสัยจะนาน สงสัยจะสองเดือนขึ้น
ปีนี้ตกมันสองรอบแล้วพี่โก้สมบูรณ์เกินไปนะคะ
ไปดูผม
สองเดือนเต็มๆเลยแหละ
ไปดูผมพี่ชายน้อยใกล้ๆเลย
ผมหน้าม้าเหรอคะหรือว่า
นี่ผมหา
อ๋อ ไปดูหางพี่คำน้อยกันนะคะ ถ้าเจ้าของยังอยู่นะคะเขาก็จะบำรุงให้นะคะ
โอ้ชายน้อยเนี่ยก็
อย่าเตะเด้อพี่คำน้อย
เอ่อเที่ยงชุดเพลาะเนี่ยก็อัดหนึ่งห้อยด้วยนี่
นี่นะคะไม่กล้าจับนะกลัวเขาเตะ
คุณหมอบอกว่าพร้อมเวลาไหนก็ให้ ภูเก็ตพาไปเวลานั้นเลยค่ะ
ครับเดี๋ยวจะพาไปวันที่เจ็ดตอนเช้าตอนเย็นจะเอา
เพราะว่า ตอนแรกตอนแรก
โอ
เข้า
ตอนแรกว่าจะพาไปพรุ่งนี้ทีนี้คุณหมอบอกว่า
้ ยาวเหมือนกันนะคะเนี่ย
วันหยุด
วันหยุดก็เลย มีพนักงานน้อยค่ะก็เลยให้ไปวันที่เจ็ด
ให้ไป ให้ไปวันที่เจ็ดเดี๋ยวตอนเช้าจะออกไปไว้นู่นเลยตอนเย็นจะเอาเข้าที่นอน ดู
ยาวเหมือนกับหางของคุณปู่ทองใบเลยนะคะแต่ของคุณปู่ทองใบจะยาวกว่านี้นะคะแล้วก็
อืมยาว
ยาวมากเลยของคุณปู่ทอง
นี่ขาดเรื่อยๆนี่
คุณปู่ทองใบจะไม่ตัดนะคะจะหลุดเองนะคะแต่ว่าไม่ได้แบบหลุดง่ายๆนะคะหางคุณปู่ทองใบก็จะมีเวลาหลุดของเขานะคะ ก็จะเป็นช่วงนะคะ
เราก็จะ มาถ่ายให้ชมนะคะตอนที่พี่ชายน้อยไปนอนที่โรงพยาบาลนะคะ
ต้องไปเฝ้าประมาณสักเที่ยงคืนแล้วก็กลับมานอนบ้าน
ค่ะ
ไปให้เขานอนดูก่อน
คุณหมอบอกว่าเราต้องเตรียมแมคโครไว้พยุงด้วยค่ะ
นั่น
เผื่อพี่ชายน้อยลุกไม่ได้ค่ะ
ตอนแรกว่าจะไป
แต่ปู่แต่ปู่ว่าเขาอ้วนเขาคงจะนอนได้ดีนะ
ตอนแรกว่าจะไปวันจันทร์นะคะตรงกับวันจักรีพอดีนะคะก็เลยไม่
เขาไม่ผอมเหมือนแต่ก่อนนะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้วางคาน
ได้ไปนะคะ อ๋อวันอังคาร
พรุ่งนี้วันจักรี
โอ้วันนี้วันจันทร์เหรอคะ
จ้ะ
ไม่ได้ไปเรียนจนลืมวันนะคะ
เอ้า
ไปอยู่แต่บ้านคุณปู่นะคะแต่วันนี้ไปทำธุระนะคะไม่ได้ไปอยู่นะคะ
ร่างฟ้าจี้
แล้วถ้าเกิดว่าเขานอนได้แล้วก็จะทำยังไงต่อคะ
นอนนอนได้ก็ปล่อยให้นอนเลย
เขานอนได้ก็ปล่อยเขานอนอยู่นู่นเลยซื้อหญ้าไปให้เขากินเอา
ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าโคกแบบนี้
เพราะอยู่นี่พี่โก้เขา
อ๋อค่ะ
เราก็จะหาดินมาเทให้เขานอน
เออให้พี่โก้เขาหยุดตกมันแล้วเราเข้ามาที่เก่า
ก็อีกแล้วนะคะดินหายากด้วยนะคะ
นอนอยู่ตรงนั้นมันจะมันจะสบายดีก็ พอตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็เอาไว้ให้พี่โก้อยู่ก่อนเพราะเรา
เออก็
เอาพี่โก้ออกมาไม่ได้
เคยมีดราม่าเรื่องดินมาแล้วนะคะ ก็หายากจริงๆนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะพาไปดูพี่โก้นะคะ ตกมันอยู่นะคะแต่ว่ายัง จำคุณแม่ได้อยู่นะคะ
สายพานนี่ยังอยู่ที่บ้านอีกนะ โอเค
ฮะ
ที่บ้านนี่ยังมีอยู่นะคะสายพาน
จะพามาทำไมเยอะแท้ เอาแค่นี้ก็พอแล้วนี่
ถ้า ถ้าต้องการอีกก็บอกได้เลยค่ะ
เอามา
พี่คำน้อย
สงสัยจะไปนอนสงสัยจะไปนู่นแหละ
ก็คือเคยมี เอฟ ซี นะคะถามนะคะแล้วก็ถามบ่อยด้วยนะคะว่าทำไมงาพี่คำน้อยสั้นจังนะคะ
กูว่าสงสัยมันไม่ติดแล้วมั้ง
ก็คือสั้นมาจากเจ้าของเก่าแล้วนะคะ ซื้อมาตอนแรกๆก็สั้นกว่านี้อีกนะคะ
ช้างเขาก็แข็งแรงดีอยู่นะ
ก็จะปล่อยให้ยาวเรื่อยๆนะคะ
อันนี้ตะกี้ด้วยนี่ จะเตะ บอยกล้วยจะอ่อนก็ได้นะจู แต่เครื่องจอกกุดุงก็ประกาศสายไฟ
ใส่ไฟโกดุมเกิดบ่
เดี๋ยวอีกสองเดือนเจ้าของของพี่คำน้อยก็จะมาแล้วนะคะ
ก็สายไฟ ไอ้เกิดพวกเครื่องออกกัดสิ นี่นั่นก็กัดสิ
เดี๋ยวเราก็จะไปเป็นลูกมือให้เขาด้วยนะคะ
ไอ้ ตัดตัดออก นี่ก็ประกาศสายไฟต่อตอนนี้
ก็จะช่วยเขาตัดหญ้านะคะ เพราะว่าเขาก็เป็นคุณน้าของหนูเองนะคะ เป็นน้าแล้วก็เป็นส่วนภรรยาของเขาก็เป็นน้องสาวของคุณแม่นะคะ น้องสาวแท้ๆเลยนะคะ หน้าตาก็จะคล้ายๆกันหน่อยนะคะ ก็ น้องก็เคยหลงอยู่นะคะ ในคุณแม่นะคะ หน้าตาคล้ายกันมากนะคะ แต่หนูก็แยก แยกออกนะคะว่าคนไหนเป็นแม่นะคะ แต่แปลกค่ะ ทำไมน้องถึงแยกไม่ออก
โงนจะเช็คไม่ออกก็แปลกกันแหละ
แยกออกมันมีแม่สองเลย
โอ้ยพี่ชายน้อยจะได้ไปนอนแล้วดีใจจังเลยดีใจไหมครับ
อันนี้ก็เป็นช้างโบราณนะคะ จะขับไม่เป็นนะคะ อะไรไม่เป็นเลย นอกจากคนแขกอย่างเดียวนะคะ ก็คุณน้าซื้อมาจากที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
ทางลำปาง
อ๋อ ลำปาง พี่โก้ถึงจะเป็นภูเก็ตนะคะ ส่วนพี่หนุ่มจากพัทยานะคะ ส่วนลุงนุชนะคะ พี่หนุ่มมาตั้งแต่เด็กๆเลย พี่หนุ่ม พี่หนุ่มนะคะ ถ้าเป็นคนก็น่าจะพูดภาษาส่วยภาษาไทย ภาษาจีน ภาษา ใต้ได้นะคะ แล้วก็ภาษาอีสานได้นะคะ เป็น ช้างที่ ไปผจญภัยมาหลายจังหวัดแล้วนะคะ ไม่ได้ไม่เคยไปในภาคเหนือนะคะ พี่หนุ่มนะคะ
อ้อยของเราจะหมดหรือยังปุเกต
อยู่ไม่หมดง่าย ได้อยู่ประมาณสิบ ห้า
นี่ก็ต้นอ้อยนะคะที่คุณแม่
ประมาณ สิบกว่ารถ
ซื้อมานะคะ แล้วก็มี เอฟซีนะคะสมทบมาด้วยนะคะ
ประมาณห้าหกเจ็ดเที่ยวนั่นแหละ
คุณแม่จากนครพนม
คุณแม่จากนครพนมนะคะ
หนึ่งพันห้าร้อยคะแนน
ใช่ค่ะ ก็ได้กินอีกยาวนะคะ
ถ้าพูดถึงอ้อยไม่หมดแต่หญ้าเราไม่มีเลย
ช่วงนี้ก็อาจจะ จนหญ้านะคะ
หญ้าหญ้าหาซื้อไม่ได้ค่ะหาซื้อยาก
แต่ว่ามีช้างตกงานนะคะ
ช่วงนี้
แบ่งให้อยู่นะคะ หญ้านะคะ
หญ้าไม่มีเลย
แบ่งให้นิดๆหน่อยๆนะคะ พอแต่ประทังชีวิตนะคะ
มา เอาไป
ช้างไม่ใช่ช้างตกงานช้างเจ้าของสับปะรด
อ๋อ
เดี๋ยวจะไป จะไปตัดกับ
เจ้าของสับเจ้าของสับปะรดที่เราแบ่งให้แกบ่อยๆนะ
ยายแกดก่อน
อ๋อค่ะ
จะได้
เป็นญาติกันไม่ใช่เจ้าของเป็นญาติกัน
แล้วตรงนี้จะให้เขานอนใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเขานอนได้
ไม่แน่ใจมัน
สับปะรดขนาดเอาไว้ในร่มยังเหี่ยวเลย
ให้นอนใต้ลงช้างไม่ได้หรอกถ้าลุกไม่ขึ้นต้อง มันใช้รถเข้าไม่ได้เลย
นี่ก็เป็นหลุมที่พี่คำน้อยนะคะ ขุดไว้นะคะ
ลุงปูให้เขาเล่นโคลน เดี๋ยวปูก็ถมแล้ว
หนึ่ง สองนึกว่าแต่เขาขุดนะคะ โซ่ก็ใหญ่นะคะ ไม่น่าหลุดออกมาได้เลยนะคะ ก็คือปูเกตบอกว่าตัวนี้นะคะ ใส่ให้เขาผิดไซส์นะคะ เป็นไซส์เล็กนะคะ
แก่ลูกตกที เอาแม่นตกที่ตกที่
อันนี้ก็จะใหญ่กว่าอันที่ใส่ให้ในวันนั้นนะคะ
เออตัวใหญ่ปูขึ้นรถมาใส่
ก็เลยหลุดแล้วก็ไม่ได้มัดสองขาด้วย ถ้ามัดสองขาก็
เออเดี๋ยวก่อนผมนอนลอยเนาะ
หลุดได้นะคะ แต่อยู่ภายในบริเวณบ้านนะคะ
นอนนี่
แต่ ไม่ได้มัดสองขานะคะ เนื่องจากว่าเขาเป็น ช้างที่มีอายุมากแล้ว แล้วก็ ไม่ดื้อไม่ซนเหมือนกับพี่หนุ่มพี่โก้นะคะ ไม่เป็นช้างวัยรุ่นด้วยนะคะ ก็เลย
ไปมึงไปหาพี่โก้ไปเดี๋ยวพี่โก้งอน
ปล่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวก็จะไปเยี่ยมพี่โก้นะคะ ก็ไปติดตามได้ที่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ